สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับที่ติดตามรับชมทางแฟนเพจของร้านเบนซ์ออดิโอนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผมมื้อนี้นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอนะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่มื้อหนึ่งนะครับผมนะครับตัวนี้เป็นตู้เสียงกลางคอมสันครับพี่น้องนะครับเป็นรุ่น ซี เอส หนึ่งหนึ่งสอง ครับผมนะครับสินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมสินค้าเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่ เบิร์ดไปโดนเติบนะครับผมขายดีนะครับเบิร์ดไปโดนเติบแล้วนะครับล็อตนี้ก็ผลิตมาใหม่แล้วนะครับผมนะครับได้มาอยู่ประมาณยี่สิบกว่าใบนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับราคาเบาๆครับนะครับเพียงพร้อมใส่ใบละ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าตัว เก้าพันห้าร้อย นี่ก็จะเป็นตู้อ่าพร้อมดอกพร้อมใส่งานนะครับผมนะครับตู้พร้อมใส่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่า อ่าภายในตู้นะครับผมในราคาใบละ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมจะ คุ้มค่ากับราคาบอนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงนะครับผมจะสมราคาบอนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับผมผมบอกเลยว่านะครับราคาเก้าพันห้าร้อยเนี่ยกับเสียงคุณภาพเสียงที่ได้นะครับเกินราคานะครับเกินราคามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันก็เป็นตู้นะครับเป็นตู้แบบ บริษัทนะครับผมเป็นตู้บริษัทนะครับเบื้อง packing เขาที่ละพี่น้องนะครับ packing เขาก็มีลังมีอ่าทางในก็จะมีพวกกันกระแทกมีโฟมมีหยังให้อย่างดีนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นงานบริษัทเลยนะครับผมนะครับเป็นงานบริษัทเลยนะครับผู้ใดอยากได้แบบตู้แบบดีๆแบบคุณภาพดีๆเล็กน้อยนะครับนี่ครับหน้าตากับว่าขี้ไล่นะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับผมนะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับอันนี้คือผมนะครับเตรียมนะครับเซตไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อว่าจะถ่ายทำนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาตู้สำเร็จนะครับผมนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนะครับด้านหน้านะครับผม ตะแกรงนะครับตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงสีดำครับพี่น้องนะครับนี่ครับเป็นตะแกรงสีดำนะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับด้านในก็จะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับผมกันฝุ่นกันแมลงนะครับผมเพื่อบ่ให้เขาไปกัดนะครับอ่าอุปกรณ์ภายในเสียหายเนาะครับเนาะนะครับ มาพร้อมโลโก้ด้านหน้าครับโลโก้ด้านหน้าก็จะเป็นเอ่อ ซี เอส คอมสันนะครับ Audio นะครับสวยๆครับผมนะครับ ด้านข้างครับผมนี่ครับด้านข้างก็จะมาพร้อมนะครับนี่ครับชุดแขนสามจุดนะครับผมชุดแขนสามจุดนะครับเราก็จะมีสลักลูกปืนนะครับแบบนี้นะครับผมแถมให้นะครับด้านหลังนะครับเนาะมีสลักลูกปืนให้ครบนะครับผมนะครับ ไม้อัดที่ใส่ก็เป็นไม้อัด ตาภูเขานะครับบ่รู้ผมก็บ่ทราบขนาดว่าทั้งบริษัทใส่จักมิลนะครับแต่ว่าแบบ เบิ่งแบบหนานะครับดูดีมากๆครับผมแล้วก็หูจับสวยๆครับมีตีนยางนะครับสำหรับจะเอาไปตั้งก็ได้นะครับผมจับตั้งนะครับตั้งหลังตู้แบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็หรือว่าจะนอนนะครับผมจะนอนแบบท่านี้นะครับจุดแขวนแบบนี้สวยๆนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับผม ก็ขายของเพิ่นแรกนะครับขายของคอมสันแทนเลยนะครับนี่ครับนี่ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับผมสวยงามครับเบิ่งมีแผ่นเพจนะครับผมมีเพจนะครับผมคอมสันนะครับผม Made in Thailand นะครับผมนะครับ อันนี้ครับที่ผมบอกนะครับก็จะมีสลักนะครับนี่ครับหนึ่งใบนะครับจะมีสลักแถมไปสามตัวนะครับหนึ่งสองสามนะครับนี่ครับอันนี้เป็นจุดแขวนสามจุดนะครับผมนี่ เพจสเปคคอนครับผมนะครับนี่ครับ คอมสันออดิโอ Made in Thailand นะครับผมนี่ครับมีสเปคคอนลบฝนนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ห นี่ครับทางนี้เหมือนกันครับคือกันเลยนะครับผมนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นชุดแขวนนะครับผมชุดแขวนตัวนี้ก็ขายแยกนะครับผมนะครับชุดแขวนนี่นะครับชุดแขวนตัวนี้เป็นชุดแขวนโรงงานครับผมนะครับสามารถปรับขนาดได้นะครับยืดโฮดได้นะครับผมยืดยุ่นโฮดได้สองขังนะครับ เหล็กหนาครับมาตรฐานนะครับผมตัดด้วยอ่า ซี เอ็น ซี นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามครับชุดนี้ก็ขายอยู่ราคานะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเฟรมแขวนตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ตู้พร้อมใส่งานนะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมคลิปถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะพาทดสอบนะครับผมทดสอบนะครับตั้งเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งนะครับ ภายในตู้นะครับผมนี่ครับประกอบด้วยอย่างแน่นะครับราคาเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมอันดับต้นๆนะครับแรกๆเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่เด็ดของเขาครับเป็น network ครับผม network ของคอมสันครับ ซี เอส หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผมนี่ครับเป็น network นะครับผมสีแดงนะครับ นี่ครับทนทานนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับมีขายนะครับผม สินค้าไม่กับตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ network ตัวนี้เนาะนะครับผู้ใดอยากได้นะครับสั่งตัว network ก็ได้นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเรื่องของ network ตัวนี้ครับผม network ของคอมสันนะครับ network ก็จะจีติดตั้งในหุ่นนะครับอันนี้ผมก็เลยยกตัวอย่างนะครับเอามายกตัวอย่างเมืองนะครับแต่ว่าตัวจริงหุ่นยุ่งในหุ่นครับต่อสายเรียบร้อยนะครับอันนี้บ่ได้ถอดออกมานะครับผม แล้วก็เสียงแหลมครับ เสียงแหลมที่ใส่เนี่ยจะเป็น Speakon ห้าสิบครับผมจะเป็น Speakon ห้าสิบนะครับของคอมสันนะครับผมนะครับ Speakon ห้าสิบนะครับพร้อมปากแหลมนะครับนี่ครับปากแหลมเป็นปากหนาๆแบบนี้ครับเป็นปากพลาสติกนะครับนี่ครับ ปากแหลมแบบนี้เลยนะครับเป็นปากไร้อารีครับผมนะครับอู้หนักนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยงามครับหนานะครับปากแหลมนี่หนามากครับผมนะครับแล้วก็ดอกลำโพงครับที่ใส่นะครับผมเป็นของคอมสันด้วยกันนะครับผมนะครับ เป็นรุ่น สิบสอง ดี แอล สองศูนย์สอง นะครับแปดโอห์มแปดร้อยวัตต์นะครับผมนะครับไว้สามนิ้วเป็นโค้งล้อครับพี่น้องนะครับเป็นโค้งล้อนะครับลำโพงที่ใส่ของคอมสันนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ลำโพงอยู่ในตู้เนาะผมก็เพิ่งได้แกะนะครับผมแกะแล้วก็เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าภายในนะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะครับในราคา อ่างบเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับตู้พร้อมดังพร้อมใส่งานนะครับผมสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับผมสนใจผมก็ฝากเบอร์โทรนะครับช่องทางติดต่อการสั่งซื้อไว้เลยนะครับนี่ครับเอาง่ายๆครับผมคลิปผมบ่ได้มีการตัดต่อนะครับผมบ่บ่มีเวลานะครับผมนะครับเอาง่ายๆกันเลยนะครับพี่น้องนะครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สามนะครับสอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สามอ่าสอง เจ็ด สาม เจ็ดเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมนะครับ ร้านเบนซ์ออดิโอครับผมตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยว ถ่ายคลิปแล้วนะครับ ผมจะทดสอบนะครับผมนะครับ <coughs> ทดสอบให้ฟังเสียงนะครับตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้ระบบสองทางนะครับผมนะครับเสียบ Speakon เส้นเดียวนะครับจะดังทั้งกลางทั้งแหลมนะครับมี passive network ในตู้นะครับผมนะครับก็คืออ่า เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือผ่านการจูนกันยังไม่เรียบร้อยแล้วครับเสียบสายเส้นเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็ อ่าผมจะเปิดจากคอมพิวเตอร์นะครับผมจากคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับผมโดยบ่ได้ผ่านการปรุงเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่มีการแต่งเสียงนะครับผมนะครับ <coughs> นะครับออกจากคอมพิวเตอร์มานะครับผมจะมาเข้านะครับ คอร์ดตัวนี้นะครับผมนะครับจะมาเข้าคอร์ดตัวนี้เพื่อตัดความถี่นะครับผมว่าว่าบ่ให้มันติดเบสหลายนะครับเนาะนะครับบ่ให้มันอม low หลายบ่ให้มันติดเบสหลายนะครับผมนี่ครับความถี่ผมใส่อยู่ประมาณนี่ผมต่อหางเดียวที่พี่น้องนะครับนี่ครับ ประมาณร้อยยี่สิบนะครับผมประมาณร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับผมนะครับความถี่ที่ผมตั้งนะครับผมอันนี้ก็เกณฑ์สัญญาณเขานะครับมาที่นี่ ออกจากตัวนี้มานะครับผมเอามาเข้า power ตัวนี้เลยนะครับผมเป็น power แบรนด์ของผมเองนะครับผม เบนซ์ออดิโอ นะครับ อ่า B หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คูณสี่นะครับผมก็คือสองพันห้าร้อยวัตต์นะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับเป็น power แบรนด์ของทางร้านเองนะครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมนะครับแต่ว่าตัวนี้ใส่ประกอบการร้อง อ่าสินค้าหน้าร้านเท่านั้นนะครับสินค้าไม่ผู้ใดสนใจนะครับผมราคานะครับผมใบละเอ้ยพ่อแมนใบละพันนะขอโทษนะครับแท่นละนะครับผมเครื่องละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็น power amp หม้อแปลงนะครับนี่ครับ เป็น power amp หม้อแปลงนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็น power amp หม้อแปลง สี่ channel ครับผมนะครับ สี่ channel นะครับเบื้องด้านหลัง ด้านหลังก็มีพัดลมสองตัวครับ อ่าสายออกลำโพงสี่ สี่ช่องครับสัญญาณเข่านะครับสี่ช่องนะครับทำงานง่ายครับใส่ง่ายนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับขับสิบแปดนิ้วนะครับได้ช่องละสองดอกครับผมแต่ว่าถ้าไปขับกลางแหลมจะดีมากๆนะครับ ก็คือถ้าตู้แบบนี้นะครับตู้ที่ผมใส่อยู่หน้าร้านนี่ครับ หนึ่งช่องนะครับสามารถขับได้ช่องละสองดอกสองใบนะครับผมช่องละสองใบก็คือ power ตัวหนึ่งนะครับได้แบบเนี้ยนะครับแปดใบนะครับ คุ้มค่านะครับเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้เอาไปใส่งานนะครับรับประกันให้ปีหนึ่งนะครับซ่อมฟรีทุกอาการทุกกรณีนะครับผมนะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับเป็นหม้อแปลงนะครับทนทานนะครับเสียงดีนะครับบ่กินไฟพร้อมนะครับอ่ะว่ามาหลายแล้วเดี๋ยวทดสอบนะครับผมนะครับ เดี๋ยว ทดสอบเลยกันแล้วกันอ่ะ เปิดมาเลยนะครับ ใบเดียวนะครับ
คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าไปหาโอ้น้องแก้วตาเจ้านั้นอย่าน้อยใจแต่ว่าคืนนี้อายนี่เมื่อบ่ได้อยากว่าเมียสงสัยว่าอายนี้ไป
ออกออกออก
เล่นสาว
ทาก่อนผู้สาว
คันตัวเมียได้ละอายสิเฝ้าลอยเมื่อน้องอยู่บ้านเหนืออายนั้นอยู่บ้านใต้เฮือนอายเฮือนน้องห่างบ่ไกลบ่ไกลหากว่าเมียนอนไว้เดี๋ยวอายสิไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าร้องไว้นางอย่าร้องนะอย่าร้องไว้ใจของเศร้าอย่าท้อไว้นางอย่าท้อนะไอ้ยอมมาตัวของเจ้าท่านบ่เป็นฮักแท้ไอ้คงบ่วุ่นบ่ เว้าย้อนแค่ทางน้องสาวถึงอยากสิเอาเจ้ามาเป็นคู่
อ่ะโอเคเดี๋ยวทดสอบเพลงต่อไปนะเพลงเพลงเป็นดนตรีไหมเพลงดนตรีทดสอบเสียงยังไงไหมประมาณนั้นนะครับ อันนี้นะครับก็คือเสียงสดๆเลยนะครับผมสดๆบ่ได้มีการปรุงแต่งอย่างนะครับผมนะครับสำหรับผมนะครับผมก็ว่าถ้าตู้แบบถ้าเฮาแบบเปิดสดๆนะครับถ้ามันเสียงโอเคนะครับ balance กันนะครับระหว่างอ่าเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับมันจะอม low นิดหน่อยประมาณนี้มันก็ถือว่าเสียงดีแล้วนะครับแต่ว่าตู้ตัวใดนะครับผม ที่แบบแบบเปิดแล้วนะครับได้คัด อี คิว หลายๆนะครับได้คัด อี คิว หลายๆได้ตั้งค่าคอร์ดหลายๆจูนหลายๆนะครับผมผมก็มองว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับผมแล้วแต่ไผมักนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมมักแบบที่ว่าอ่าบ่ได้จูนหยังหลายครับแค่ตัดกราฟตรงๆนะครับแล้วก็ตัดความชันนะครับโอเคคือเหมาะก็คือกับออกมาดีก็ดีเลยครับแต่ว่าถ้าเราได้ไปจูนนู่นนี่นั่นนะครับผมว่ามันยังบ่ผ่านครับผมนะครับอันนี้ก็ มักไผมักมันนะครับแต่ว่าผมมักแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ เบิ่ง อันนี้สดๆ อันนี้ผมเปิดใบเดียวนะครับนะครับ power ช่องช่องเดียว ตัดคอร์ดนะครับ อ่ะโอเค โอเคนะครับตามนี้นะครับสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบนะครับอยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะครับราคาเบาๆครับใบละเก้าพันห้าร้อยบาทครับผมคุณภาพเสียงก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับผม ก็คือผู้ใดแบบมือใหม่นะครับหัดเล่นนะครับก็บ่ต้องมีความรู้อย่างมากมายครับตัดแค่ความถี่คอร์ดนะครับผมก็เอาเลยนะครับผมเพราะว่าตู้เขาจูนเบ็ดเสร็จมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับนี่ครับเสียงดีเลยนะครับโดยที่โดยที่บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากมายนะครับผมนะครับ แต่ว่าถ้าตู้ตัวใดที่ว่ามันได้จูนหลายๆครับก็แล้วแต่ว่าครับมักไผมักมันครับแต่ว่าผมมักแบบนี้นะครับผมสะดวกสบายนะครับการการใช้งานนะครับอ่ะฝากอีกสุดท้ายคลิปนะครับช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะครับผมศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมฝาก เอฟ ซี พี่น้องที่รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ